สวัสดีผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะที่เห็นฉากหลังเป็นอาคารนะคะศาลาเก่าแล้วก็บูรณะให้เป็นโบสถ์สมมุตินะคะแล้วก็โยมเพนและน้องๆนะในวัดมักจะเรียกเป็นเสียงเดียวกันว่าโบสถ์พระทำเองนะคะเพราะว่าแรงงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแรงงานของพระสงฆ์นะคะท่านเจ้าอาวาสนะคะเป็นผู้ลงมือตกแต่งด้วยตนเองนะคะตอนนี้ก็จะเห็นว่าด้านนอกนะที่ติดฝ้า หลังคาด้านนอกตอนนี้เสร็จเกือบสมบูรณ์แล้วเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่จะต้องติดลายฉลุนะคะให้รอบเสมอกันนะคะส่วนหนทางที่นกพิราบจะเข้าไป ทำสิ่งสกปรกไว้ภายในอันนี้หมดสิทธิ์แล้วนะคะเนื่องจากว่าพระคุณเจ้า ติดฝ้าแล้วก็อุดรูรั่วไปด้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะคร่าวๆนะคะน่าจะเป็นการตกแต่งฉากหลังขององค์พระประธานในโบสถ์นะคะนำความคืบหน้ามาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมค่ะสำหรับท่านที่ร่วมบุญมาและทุกท่านที่รอชมนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ